สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเยาวเรศสอนจิตค่ะ
และดิฉันนางสาววราพรวันดีค่ะ และช่างภาพของเรานาย KROO-TOR CHAIYAN รุ่งแสงค่ะ
แล้วพวกเรานะคะมาจากคณะครุศาสตร์สาขาคณิตศาสตร์ค่ะ
จากมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ
ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะพวกเรานะคะจะพาท่านผู้ชมนะคะไปที่พิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
ตั้งอยู่ที่ ตำบลคลองหนึ่ง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้คุณวราพรพร้อมหรือยังคะ พร้อมที่จะไปพิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติกันหรือยัง
พร้อมมากเลยค่ะ แต่งตัวเรียบร้อยเลยค่ะ
โอ้โห สวยงามมากเลยค่ะทางนั้นนะคะถ้า
เพื่อเป็นเกียรติค่ะ เพื่อเป็นเกียรติ
ใช่ค่ะทางนั้นนะคะ พวกเราก็พร้อมแล้ว แล้วท่านผู้ชมก็คิดว่าน่าจะพร้อมแล้วเหมือนกัน เราก็ไปที่พิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติพร้อมๆกันเลยค่ะ
ถ้างั้นไปกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
ติดอยู่แล้ว